โอ้สองแผ่นดิน ค้าขายรวมถิ่นฝั่งไทยและลาว เมื่อเปิดพรมแดนพบแฟนรูปหล่อหนุ่มลาว ขับเรือหางยาวมาส่งสินค้าประจำ สงสารหนุ่มไทยเขาเป็นคนไกล หุ่นดีผิวดำน้องก็ชอบเขาเพราะเป็นคนมีศีลธรรม หน้าตาคมคำรักกันเหมือนดังจะกลืน ทุกคืนฉันนอนใจเศร้า ทุกคืนฉันนอนใจเศร้า หากเขาสองกำสองฝ่ายย้ำเดือดหายสิดังขอมอเหลียวคำฟังลำเพื่อเธอเจ้าไหลเล่งนอคงคงเดือใจยาไหลคือน้ำย้ำเห็นอายใจไทยเบาต่อบ่ลืมพี่ใดใจน้องแบ่งปัน โอ้สองแผ่นดิน สองชายรวมถิ่นมันคงสัมพันธ์ ไม่นายไม่แนงระแวงใจซื่อต่อกัน ชั่วนิดนิรันดร์สองคนรักอย่าหลุดลอย ใจ น้องมันรักสองแผ่นดิน อยากให้ส่งสินค้าขายกัน บ่อยๆสองเมืองคงเจริญไม่น้อยสินค้าเข้าบ่อยคงเจอกันประจำ คิดนำหนุ่มไทยบ่เว้น คิดนำหนุ่มเล่าวบ่เว้น ตกเย็นนั่งกังกบซองนั่งมองแต่น้ำโป่งหล่นเอ่ยไหลหักข้างใครสองหนุ่มไทยลาวหัวใจสาวหักแพงสองกำลงคิดน้ำคนไกลคนไกลนั่งก็แอบส่องแบ่งหัวใจสองคนให้น้อง สองข้างแม่นท้องกันหักผูกพันละทั้งลาวไทยถิ่นหักของแผ่นดินจริงๆอายเออเออ เออ